มื้อนี้มากวนเลขเด้มื้อนี้เป็นตาได้บ่มื้อนี้เป็นตาได้ตัวเน้นไป
อืมห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ติเออ
ช่วงหันมาก็บ่ถูกวันที่สิบสองเสื้อกันบอกกันนะเถอะ
ฮะว่างไหนก็พอ
วันที่สิบสองเนี่ยหนัก
โอ้วันที่สิบสองสิเน้นๆเลยบ่พอ
วันที่สิบสองจ่ายหมดทุกคน
ใจวัดทุกคน
เดี๋ยวนี้พอท่านได้บางที
เดี๋ยวนี้ยังวันได้
อืม
ได้ก็ยังบ่ชัดเจน
ชัดเจน
โอ้เอาให้มันคักๆโลดเอาปล่อยไปอย่าให้มันผิดเนาะพอเนาะ
สามคู่สี่คู่นี่แหละ
โอ
สิบสองเลย
้
สี่คู่ปล่อยเรียกงวดนี่
สิบสอง
ปล่อยสี่คู่ถือกบ้งเขาทั้งบนทั้งล่างบ่พอ
บ่หลายตัวนี่ บนล่างว่าสิบกันบอกกันบอกสองคู่มันสิเป็นบน
โอ้ โอ้คันบอกสองคู่สิเป็นบน
แต่สี่คู่เป็นล่าง
คันสี่คู่เป็นล่าง
เออ
ว่านี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พอ
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยล้านลูกต่อจักเครื่องเลยเอาจักสองจักสองร้อยห้าสิบล้านซะ
เดี๋ยวได้เรียนนี่บ่บ่ทันได้บ่
<laughs> โอ้
ยิ่งตัวเดียวบ่
ฮะ
ยิ่งตัวเดียว
ยิ่งกันแล้วก็ยิ่งตัวเดียวเอาคักรวดกสิทาพอวันที่สิบสองพุ่นแล้วกันว่าซั่น
ยิ่งตัวเดียวป้อง เอาที่สองยิ่งตัวเดียว
เนาะ
เอาเลยยิ่งตัวเดียวจะบอกเลยเรื่องยิ่งตัวเดียวมั้ง
กสิทาพุ่นลาวันที่สิบสองพร้อมหมู่พุ่นลา
เออก็ฟังมั้งโอ้ยอย่าหากินสุกกันหามันต่อเห็นว่าก็ได้
อืม อืมนั่น
ธรรมดา
บ่มาเยี่ยมอีพอซื้อบ่ได้มาเขียวมาขอดดอก
เอาบ่ได้เกี่ยวกับให้พักผ่อนนะ
อืม อืม
ที่เรารับโทรศัพท์หามือขึ้นแล้วอยู่เนี่ย
โอ้
แต่ไม่รู้ไม่ไม่รู้เลย
อืมอืมคือว่าคุณตามีกลุ่ม วี ไอ พี คันผู้ใดอยากได้ก่อนเข้ากลุ่มว่าซั่นบ่
จักถาม
เขากลุ่ม วี ไอ พี บอกเพื่อน
พูดยังก็
กลุ่มวี
กลุ่มวี
ไอพี
ไอ พีบ่
รับไม่บาดเลย
วีไอพี ตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
ที่เขาเขาว่า
้
ไม่ผิดถ้าผิดไม่จะหามหมด
ไม่ผิด
โอ้ครับครับครับ
แต่แต่เลขจะปล่อยไปสิบสองสิบสองได้ทุกคน
อื
โอ้จังซั่นบอก
ม
บอกลง
อันนี้ก็คือเสียงลูกไผ่อีพอทั้งสุขเด้อ
ถ้า
อ่าเพิ่นเป็นผู้ดูแล
ถ้าใครอยากได้ก้อนเขา วี ไอ พี ตาทองสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมนั่นเห็นบ่
เขามา add ไลน์ได้เบอร์โทรเลยค่ะ
ถูก
ตามเบอร์โทรเลย
จะได้เงินอยู่บ่
<laughs>
ตัวหรอนะตัวเอง
เอาชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องคันสมมติว่าผู้ใดอยากได้ตัวเลขตัวเบอร์อ่าผู้ใดอยากได้ก่อนวันต่อไป
แปดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าแปดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์คือส่งหลายขึ้นหนาเดียวตัวเนาะบัดนี้เนาะ
งวดนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆ
ต่อต่อลงอีกต่อลงอีก
อืมต่อลงอีกหน่อยนะพอ
เอาละเอาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ให้เขาให้เขาไปแอดเขาเป็นกลุ่ม วี ไอ พี น้ำเพิ่นอ่าผู้ดูแลกลุ่ม
ประกวดกันรถได้ประเทศประกวดได้เขารถเขาดังกว่ามู
อ่าผู้ ผู้ดูแลกลุ่มก็คือลูกสะใภ้อีพอท่องสุข
เออ
อ่าก็เข้าไปถามในส่วนนั้นเลย
เออ
อ่าแต่ว่าเลขตัวเน้นเนี่ยกับกับผู้อยู่ในไร่กลุ่มท่านค่อยสิมีสิทธิ์รู้รู้เลขตัวเด่นเนาะพอเนาะ
ไม่เรียนไปเลย
อ่าแต่ว่าคันผู้ใดใจเย็นก็ถามวันที่สิบสอง
สิบสองปล่อยค่ะ
อ่าสิบสองปล่อยทีเดียว
ปล่อยใน YouTube สิบสอง
ไปนัก
อืมปล่อย YouTube ทีเดียว
บ่ถึก บ่ถึงมาสามรถ
จ้ะ
ครับ
ถือกี่ดีเด้อบอก
ครับ
สิสัวบ่อาย
นะ
ไปสัว
<laughs>
บอกเรื่องที่พ่อมือนั่น
เออ ฮะ
อุ้ยอุ้ยพี่เคลียร์ลิ้น
ชื่อบ่ต้องกลับ
โอ้ซื้อบ่ต้องกลับเลยบ่พ่องวดที่มานี่
ทั้งสาม เอ้ยพี่เคลียร์ลิ้นทั้งสามลิ้นมันคือยังแบบ
อีพ่อกินข้าวเที่ยงไปล่ะ
ยังไม่ได้กินอยู่
บ่
เนี่ย
อืมข้าวน้ำ
ชื่อบ่ต้องกลับเด้อคันกลับมันคือคนบ่เก่ง
บ่ อืมคันกลับมันคือคนบ่เก่งเนาะพ่อเนาะ
เนื้อสิบ
อืม
ห่วย
ก็ให้ว่าคักอยู่งวดวังหนึงนี่ให้ ให้ว่า
บ่ต้องซื้อกลับ
เห็นแน่ชัดแล้วนะครับ ว่าอีพ่อทองสุขเพิ่น
หัวใจเราลักมาแล้วสิบเรียก
งวดงวดสิมานี่สิให้ในเปลี่ยนเป็นในลักษณะใดสิน้อยหางก็เก่าลงไปบ่พ่อ
บ่ต้อง บ่ต้องซื้อกลับ
บ่ต้องซื้อกลับเลย
มันคือคนบ่เก่ง
หน่อยกลับหน่อยหน่อยโตก็เก่า
บ่แยกไปกามัน
สิฟันในตัวเดียวเลยบ่งวดสิมา
ฟันเดียวฟันโซ่เลย
โอ
ถามครู้
สามคู่เท่านั้น
อืม
ให้เป็นบนเป็นล่างให้มานะเลยน้ำกันเลย
นำกัน คันบอกตัวเดียวมันจะเป็นบน
บ่
คันมันที่นี่มันจะเลขล้างน้ำป้อม
โอ้
<laughs> เจ๋วไหม
ถ้าถ้าอยากได้เลข เขา วี ไอ พี ตาทองสุก
เจ๊ก็ที่ยูทูบบ่
เออ
วี ไอ พี ตาทองสุก
ยูทูบนี่โอ้ยส่วนเขา
แอด
ข่อยคือสิตัดยากแห้งแต่คลิปนี่
ยูทูบนี่ เป็นเป็นคน ที่แปลพี่พี่เลยผู้เดียวนะปั่นยูทูบนะเรียกกันนะ
เออ เออ
ปานปานวันที่สิบสอง
ยูทูบเนี่ย
สิบสองลงยูทูบ
เออ
พวกยูทูบมาที่สมาชิกเป็นล้านคนบ่ แล้วส่วนเขาบอกให้เขานำแหน่อย่าเอาผู้เดียวเลยหมอนี่ก็ได้
สิบสองสิบสองปล่อย
นี่
สิบสองที่พ่ออยากบอกสดิแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
ยูทูบ
มีคนกันกายไม่บอกเลย
เออ
พนักบัญชี
หมดแล้วจังตัวจะเนี่ยสิมาสายมูไม่ได้บอกว่าเป็น กันบ่เจอวันนี้เจ้ากูที่หัวไปสุด
เซฟความรู้สึก
เปิ้นเปิ้น
เขา
ไม่ว่า
มาถึงจะไม่รู้ใช่
เอาหัวทุบเอาไม้ทำ
ไอ้พันเอาช่วงนี้ลงสุดอ่ะ
ไม่ต้องทำกูได้ตัว
การการการว่าถึงวันนี้เป็นไรก็ว่า
เดี๋ยวเอาหมอทุบกิน ไม่ต้องทำตายจ้ะ เฮ้ยถึงดอก
<laughs>
เจอก็เขาล่ะ นั่น คือเขาบริสุทธิ์ดอก
เออ
นายคน
อย่างคันว่าถือวันนี้จักทียังก็
อย่าหัวทุบกินไม่ต้องทำเลย
เออ
ตายจ้ะ ก็เรียนถือก็เขา
เออเออ
ก็ต้องต้องแก่ถือก็
เออ
เอาละ เดี๋ยวก็ตลกก็ข้าผู้กา ถือกี่นี่เนี่ย
เออ
มาเจ้าไหนล่ะ
เออ เออ
จนจะบ่ถือเลยน่ะ
เออ
ก็ได้
เรียกว่ามาน้ำกันเป็นยังไงก็พอ
บ่มันกันนี่
จะไปซื้อตัวใดก็ใช้กันนะ
หนึ่งหนึ่งห้าเก้า หกห้าเก้าอย่าไปซื้อ
อ๋อ
ศูนย์สามเจ็ดอย่าไปซื้อก็เลยกินน้ำแห้ง
ว่า
เดี๋ยวบอกคนที่เขาจะมือที่บริขายหุ่น ศูนย์สามเจ็ดมื้อนี่
บ่
อย่าไปซื้อไปบอกไม่ตัวแบบนี้อย่าไปซื้อจะมือที่กินตัวแล้วไปซื้อเรียกแม่ที่หุ่มซื้อตัวเดียวแล้วจะขายไหนถามดู
ไล่สดวันนี้ อืม
เนาะแม่นบ่
ครับ
คนก็บอกผู้ขายแบบนี้
เดี๋ยวตอนเจ้ามือประเด็นเว้าอยู่นี่
แล้วส่วนเจ้ามือ
โอ้ ข้อยคืออกคืออ่างเซียนคำนวณแต่เนาะ
ให้ว่ากินน้ำแหน่เจ้ามือก็ได้
เออ เป็นเป็นจังไดเป็นเซียนคำนวณมาใจดีคักเนี่ยแต่เดี๋ยวตวนเจ้ามือมันแหม
แล้วตัวจะมือมันสิบ่เหมือนกัน
ด่าแล้วนี่ตัวจมือ
ว่า
แล้วเหมือนกัน
เอ้ยระดับเซียนคำนวณเนาะ
ผู้ชื่อมันจือแล้วเว้ย
ตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ
ผู้สื่อสื่อถึงแล้ว ไอ้ผู้สื่อสื่อถึงแล้วแล้ว
ผู้
ว่า
วะผู้สื่อถึงแล้ว
ชื่อสิแล้วเจ้ามือจ
เออี
เออ
ไป
จมือสิจกหนักกว่านี้
ไปหุ่มชื่อเขาผู้เดียว
เหลือตวนเจ้ามือวันนี้ผมก็เคยเห็นนี่ล่ะเว้ย
แล้วจนเจ้ามือ ว่า
เซียนเซียนคำนวณเลขเหลือตวนเจ้ามือวันแหม
ยันถือ ยันถือคน
ย่านย่านเจ้ามือบ่มีเงินจ่ายบ่ฮู้ใดพ่อ
บ่มีเดียว
เหลือตวนชาติเขา
แล้วคนนี้ข้ามประเทศก็มี
<laughs>
ตาตัวตัวละเปอร์เซ็นต์พันล้านบ่มีคนขายดอกในประเทศไทย
อืม
แต่ว่าตาสุก็บ่ขายซ้ำตัวละห้าสิบบาทพอนะซื้อมื้อนี่
อืม
ห้าสิบบาทก็ซื้อแม่นน้อย
ครับ
ร้อยนึงเราก็ซื้อถือของเรานี่แม่
เออ เออ
โอ้ย ถือเพียงถือถือก็เพียงเนาะ
เออ
จ่ายเราเงินที่ของคืนเนาะ
เออ
ก็ได้คือเขาเนาะ ได้สองบาทก็เพียงชื่อละ
เออ อืม
นี่เป็นไงโอ้
มันคักอีหลีเดะนี่กำลังดังกำลังฮอตเดะเดี๋ยวนี้อืม
พ่อใหญ่ แล้วตอนจะมา เดี๋ยวไปซื้อตัวเดียวกันหลาย
เหลือแต่เขาเจ้าสิเอาไปแต่งเพลงเท่านั้นเดะนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่
พวกเจ้า ที่
เห็นว่าแต่โปงลางยังดังเนาะภาษาโปงลางโปงลางชื่อยังดังเนาะ
บักไฟฝายผู้ลัง
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์ดังที่สุดในประเทศไทยเออเออ
เออ <laughs>
อย่างนี้ก็ต้องถอน
อา
อย่างนี้ต้องถอนล้านเปอร์เซ็นต์นี่ต้องถอนที่มันไปเรา
อา <laughs>
ที่นี่เนี่ยจะบังเรื่องแม่น้อยเปิด
เออเออ
อย่างนี้ต้องถอนล้านเปอร์เซ็นต์พอตาสุกบอกเลขถูกทุกงวดใช่ไหม
เออ
ทุกงวดแต่เล่นตัว
มันนี่มัน
เออ
ไปไปแล้ว
นี่แม่ใส่ มันเสียไม่
จะทุกงวดเนี่ย
เออ
ไม่แม่ใส่
บนก็ถึกล่างก็ถึกอย่างนี้ต้องถอน
เออ
นี่ต้องถอน นะช่วยได้แล้ว
โอ้มันเอาเสียไม่น้องใช้
เออ
ตัวเห็นเดี๋ยวตัวเขาจะไปหุ่มที่ตัวเดียวแล้วเถอะ เนาะถือเลยนี่ถือพระยาตาต้องถูกบอกเลขทุกตัวถูกทุกงวดก็ถูกทุกงวดอย่างนี้มันต้องถอน
เออ
นี่ต้องถอนอยู่ เขาก็จะ
เออ
มันที่ มาสนุกเนาะ
ครับ
เขาก็มักสนุกเลย ถึงแล้ว
ครับ เมื่อใดก็แม่นกน้อยสิมารับน่ะ
อันที่ไหนมั้ง ปักใจสิมาเมื่อไหร่มันก็โทรมาบอกอันที่คุณผิดเด้อแต่ว่าเลขเลขเลขที่ตัวมันถึกเพราะอะไร
บ่
ย่านที่มันหากี่ร้อยเลขสมมติผิด
คันแม่นถูกงวดสิมานี่พอแห้งเนาะพ่อเนาะ
ถือก็งวดละ ถือไปเรื่อยๆงวดที่มาบอกสิเหรอถืออีกงวดหลัง
อืม
ถือถือไปเรื่อยๆไม่ผิดเปล่า
อืม อืม
ไม่ผิดถือไปเรื่อย ถือไปเรื่อย
ครับ
หมดปีหมดศาสตร์
เบิดปีเบิดชาติถูกอยู่ว่าชาตินั้น
ย่านที่เขาโซ่ขาย ย่านที่รัฐบาลเขาขาย
ย้าน เออ
ขอรัฐบาลขายเถอะถึกถึก
เออ
ถึกไปเลย ยี่ดีเด้ โอ้ยก็มันบ่ผิดเด้
อืม
อันนี้อะไรก็อะไรบอกกี่บอกเลขที่จริงว่าเนาะ
ครับ
เจ็ดสิบสองงวดบ่บอก
งวดงวดนี้เป็นสูตรจักอ่างวดนี้เป็นสูตรถูกมาแล้วจักงวดก็พอ
สิบสี่งวด
สิบสี่งวด
เออนี่งวดที่ผ่านที่มา
โอ้สิบสี่งวดแล้วงวดที่ห้าสิมา
เอาพระเอกมาปล่อยลงมา
โอ้เอาพระเอกใหม่ลงทำการแสดงเบิ่ง
ทำไมมึง
อืม
เสียงเป็ดเสียงดีจะได้เปียกไหม
เออ
เสียงดีมา
ซุปเปอร์สตาร์มาแรงพุ่นล่ะติ
มา
เสียงดีลูกคอยี่สิบเอ็ดชั้น
อันซึ่งเจ็ดสิบสองงวดมันเก่าแล้ว
บ่อืม
คล้ายๆกันเหรอเอาเจ็ดสิบสอง
ก็เลยปล่อยพระ ปล่อยพระเอกใหม่ลงมา
เอาเจ็ดสิบสองมาใช้กันคือเก่า
อืม
บ่ผิด สิบเจ็ดสิบแปดสิบงวดเอามาใส่แบบพระเอกไหมเพราะว่า
งวดนี้แฮงคัก
มื้อนี้ครับ
อืม
มื้อนี้นั่งร่ำหลายเลยงวด
บ่
นั่งร่ำหลายงวดสิบสี่งวดมีแต่หนุ่มๆเต้นคือกันแต่เป็นหมอลำ
เออ อืม
อันที่มันก็ขี้เดียดมาแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยมันจะถือว่า เฮ้ยแกได้ขายหน้าก็ไม่รู้ เพราะขายหน้าน้อยล่ะ
เออ
เพราะขายไปไงเด้อมันบ่เป็นโอ้ยพ่อใหญ่สิไปเรียนซะเนาะอย่าขายพ่อใหญ่เด้ออีหล่ะเอ้ย คนนมแน่น
เออ
มักมันอยู่มันบ่สิปิดเสียเลยว่าบ้าเอาไปออกน้ำหมู่กันนะ
อืมอัน
ให้แกดังซะ
อันสิบสองงวดนี่
สิบสี่งวด
สิบสี่งวดเนาะพอเนาะ
สิบห้างวดสิมา
อืม
เขาแกก็บอกว่าถึงมาหลายงวด
ครับ
อีพ่อซั่น ให้ข่อยไปออกน้ำหมู่อยู่เสียนไปอ้าเจ้ากักข่อยบ่โดน
อืม
ก็เลยจะออก
ครับ
งวดนี้เด้อบ่บ่เท่าหลายงวดเด้
ครับ ครับ
สิบสี่งวด ก็แม่นพระบอกสิบสี่งวด สร้างโบสถ์สร้างศีลแล้วหมดแล้ว
แม่นอีหลีนั่นตั่ว
บอกสิบสี่งวดพระน่ะ
โอ
สร้างบุญสร้างศาลา
้
ถึงไหม
ครับ
มาสิบ่ได้สร้างบุญอยู่บ่เนี่ย
อืม
ที่ออกพระเอกลงมาสิบสี่งวดคันพระบอกอยู่ว่าถึงสิบสี่งวดป๊าดสิบ่ดังอยู่บ่
ว้าย
ห่วยบ่ล่าง
อืม คันถูกฮอดสิบสี่งวดเฮ็ดจั่งใดสิอยู่ได้อยู่
พระน่ะ เอาไปเสี่ยงสิ
บ่ได้อยู่นั่นตั่วเขาเจ้าเอาไปเสี่ยง
แล้วนี่เจ็ดสิบงวดก็มีเด้
ครับ
บอกคน นี่งวดสิบสี่สิบห้างวดมา มันสิแม่นบ่หลักเลย มันสิมาอีหลีมันตัวเฮา
เออว่าเพิ่นถูกบ่ผิดก็บ่ว่าดอกเพราะมันมีถูกมีผิดเลขน่ะ
อืมมันไปที่เป็นพระอรหันต์เนาะ
อืม
ธรรมดาชกมวยว่าจะตีปากว่าจะไปถือหูเขาบ่
<laughs> เออเว้าดีเว้าดีคำนี้เว้าดีมากเลยเนาะ
เขาจะตัดไปเตะหูก็
เออ
ว่าจะเข้าจะหนักไปขังสอดขังเขาพี่เลยนักว่านะเนาะ
เออ เล็งใส่ขนาดเล็งใส่คัก
ว่าดิเขาก็ จับก็มันว่าตีก็มันเองงงว่าเดี๋ยวพูดไปสิฟง
เออ
รวยก็พุ่นเข้าก็มีเด้
เออ
อันนี้คือกันเด้อพี่น้องไง
เออ
บ้า มันบ่ แน่นอนหรอกเนาะความมัน
อืม มันบ่แน่นอนดอก
คันผิดพลาดก็อย่าด่ากันเด้อล่ะ
ครับ
แต่ว่าน้องนี่ถึก
อืม
ถึก แล้วก็ตีปากถือปาก
เออ
ศอกต่ำไหนก็ถึงแล้ว
เออ
ตอนนั้นที่เรา
อืม คักคักคัก
ที่จะว่าฉันได้อยู่
เว้าตรงที่สุดที่พ่อนี่ล่ะเว้าตรงแล้วยังว่า
เนาะ มา
อืม
แม่นบ่ซั่น
โอ้ยก็จังซั่นตัวเนาะก็ชัดเจนตัวเนาะ
อืมโอ้มีเบิ่งเฮาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เบิ่งเขาเจ้าก็เบิ่งคือกันนั่นล่ะเขาเจ้าก็ เบิ่งเฮาอยู่โอ้ตอนนี้บ่ตอนนี้ลูกไทยนั่นตัวลูกไทยคลิป บัดบัดแล้วก็ค่อยสิตัด
เออ
เออไปตัดหม้อง ที่บ่เหมาะสมก็ตัดทิ่มออกไปนะ
ตัดออกแล้วอยู่ที่เอาแต่คันคำว่าจาบ่สุภาพตัดออกเนาะ เป็นจังซั่นแหละ ก็มัน
อืม
มันเป็นนาย
อ่ะเอาจั่งซั้นตัวเนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้ตัว
อืม
ได้ของดีมาบ้านแล้วล่ะมื้อนั้น มื้อนั้นบ่
ยังบ่ได้ไปไสมาหาอีพ่อเป็นเจ้าแรก
มื้อนั้นมันทันใจเจ็ดบ่
ฮะ
บ่ทันใจเจ็ดมื้อนั้นติมื้อนี้ได้การไป
อืม ได้การแล้ว
ได้การแล้ว โอเค
พุลาวันที่สิบสองก็สิมาเอาตัวจับคู่เด่น
คงตัวท้าย
เออโค้งสุดท้ายที่เอาบาทเดียวให้มันลั่นตึมโลด
แต่มันหลด
อืม
ภาษาเรียก
เออ
นำไปเลย เดี๋ยวจะไปจำคู่อยู่มาแล้ว
เออ
ยกไพ่กันเนาะ ตันเตี้ย
ฮะ เนาะเอาสั่นตัวเนาะพ่อเนาะ
ตันตัว อืมตัน
อ่าขอบคุณที่ว่าหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ถูกถูกแล้วล่ะ
ครับ
ใจนอนใจเย็นถึกมาเนาะถึกมาเราบ่คิดว่าถึกแล้วว่าจังซี่
ครับ เออ
โอ้ยยันผิดเนี่ยมันบ่ผิดหรอก
ครับ
ได้ยินบ่ล่ะ
ครับ
อย่าไปนอนมาบ่หลับนำเรือ
ครับ
บ่ต้องกังวลนำมันดอก
ครับ
เดี๋ยวบ่ถือก็ตามมึงไปจังซี่ถือก็ได้ล่ะ
<laughs> ครับ
ว้ายอย่าไปกังวลอย่านอนบ่หลับนำมันนะ
ครับ
โอ้ยถือบ่น่ะอย่าไปคิดเพราะว่าเฮาบ่ทันเห็นมันสิออกมา
ครับ ครับ
ผ่านไปเลยคือผ่าน อันผ่านไปเลยคือผ่าน
ครับ
อดีตการมันสิมาดอก
ครับ
มันสิออกบ่ลักน่ะเขียนให้
ครับ
นะ มันสิถือบ่ถือ
ครับ
เรื่องที่บ่ถือเลยน่ะ เงือดคน
อืม ครับ
นักเลง
ครับ ครับ ครับ
บ่หลายตัวเนาะน่าซื้ออยู่เนาะ
ครับผม ครับผม
ว้าแม่นายศูนย์สามเจ็ดหกหนึ่งบ่แม่นบ่
ครับ
เป็นไร